และในวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาร่วมกันทำความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ลานิญารวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตจากปรากฏการณ์ดังกล่าว อีกทั้งการเตรียมตัวรับมือนะคะ โดยเราจะได้รับเกียรติค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท ภักดีกุลนะคะซึ่งเป็นอาจารย์คณบดีของคณะทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัย Mahidol ค่ะซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์กัมปนาทอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์กัมปนาทค่ะ
สวัสดีครับคุณจิตดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์นะคะว่า อยากจะให้พูดถึงที่มาที่ไปรวมไปถึงสาเหตุของปรากฏการณ์ลานิญาแบบคร่าวๆพอสังเขปให้พอได้เข้าใจกันนะคะ
ครับ ลักษณะของ ลานิญาเอลนิโนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เกิดจากสภาวะของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะครับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกเนี่ยมันก็เกิดมาจากการใช้ทรัพยากรของมนุษย์นะครับการใช้ทรัพยากรการใช้น้ำปิโตรเลียมการใช้
ค่ะ
จากภาคโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่เกิดควันเกิดอะไรไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้มันก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกก๊าซเรือนกระจกก็ทำให้เกิดลักษณะของโลกอุ่นขึ้น
อืม ค่ะ
ลักษณะที่โลกอุ่นขึ้นเหมือนมีผ้าห่มห่มอยู่เนี่ยนะครับลักษณะอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดสภาพของลักษณะของความร้อน
อืม
ที่เส้นศูนย์สูตรซึ่งมีมากอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เกิด เบลต์หรือเกิดลักษณะของความร้อนที่มีมากกว่าปกตินะครับอุณหภูมิแม้จะเพิ่มขึ้นเพียง1หรือ2องศาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
การระเหยของน้ำในทะเลในมหาสมุทรต่างๆนั้นมันก็จะมีมากขึ้นภาวะของความผันผวนของวิทยาศาสตร์ที่มีมากขึ้น
ค่ะ
ลักษณะของการใช้ทรัพยากรเนี่ยมันสอดรับกันอยู่
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราสังเกตได้อย่างไรนะครับ
อืม
สังเกตไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันหนาวอยู่
อืม
นะมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์ความหนาวเย็นเกิดขึ้นเกือบทั้งเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันเป็นหลักฐานนะครับว่าปรากฏการณ์ตรงนี้ยังมีอยู่นะฮะ
อืม
แล้วยิ่งขณะนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้วจากประเทศไทย
ค่ะ
แต่ฟิลิปปินส์เป็นไงครับตอนนี้
ค่ะก็กระทบอยู่
นะครับมันเป็น evidence based มันเป็นหลักฐานชัดเจนครับว่า
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเพียงแต่ว่าจังหวะโอกาสที่มันจะเกิดในพื้นที่ของประเทศใดนั้นเราจะต้องติดตาม
ค่ะ
อย่างละเอียดนะครับ
ค่ะ
คาดกันว่านะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย จะ คาดว่าจะมีปรากฏการณ์นี้นะครับยืนยาวไปจนกระทั่งถึงมิถุนายนปีหน้า
อ๋อค่ะ
นะก็แสดงว่ายังไงครับก็แสดงว่าโอกาสที่ ฝนจะตกมากๆที่ในพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่ฝั่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยยังมีขึ้นนะฮะในขณะที่อีกมุมหนึ่งของโลกอาจจะมีความแห้งแล้งนะครับเช่นที่บริเวณชายฝั่งประเทศเปรูนะครับของทวีปอเมริกาใต้ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ขณะของเรานี่ชื้นมากยังไงเนี่ย เราต้องเตรียมการ
ค่ะ
ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆการปรับตัวมี3ระดับด้วยกันระดับปัจเจกชนระดับชุมชนเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
การปรับตัว เข้ากับสภาวะแวดล้อมการทำมาหากินการกินการอยู่การเกษตรกรรมการอุตสาหกรรมนะครับการเปิดโรงเรียนการปิดโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องปรับนะฮะ
อืม ค่ะ
ในระดับที่2เนี่ยคือระดับของนักวิทยาศาสตร์นักวิจัย
อืม ค่ะ
นักวิศวกรต่างๆท่านก็จะต้องทำหน้าที่ของท่านอย่างอาจารย์เองก็ต้องทำนะครับในการที่จะให้ความรู้นอกจากนั้นก็ยังจะต้องมีการวิจัยให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นมีการทำนายผล
อืม
ในเรื่องของลมฟ้าอากาศให้ชัดเจนขึ้นให้เร็วขึ้นครับไม่ใช่7 วัน น่าจะเป็นเดือนหรือเป็น2 เดือน3 เดือนเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำนายอย่างไรต้องมีการพัฒนาโมเดลแบบจำลองต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และระดับที่3นะครับระดับที่3ก็คือระดับขององค์กรระหว่างประเทศองค์กรนานาชาติองค์กรของประเทศเราเนี่ยนะครับก็คือมีการติดตาม
อืม ค่ะ
พิธีสาร ต่างๆนะครับแล้วก็อนุสัญญาต่างๆในการที่จะทำงานร่วมกับชาวโลกนี้ในการรักษาภูมิอากาศของโลกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ในส่วนนี้เองเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องมากที่สุดกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกับตัวเราเนี่ยคือในเรื่องของการปรับตัวนะฮะ
ค่ะ
การปรับตัวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับ
อืม
จริงๆแล้ว มันปรับตัวกันอยู่แล้วแบบเขาเรียกว่ารายวันนะครับรายวันโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับว่าบางทีเราอยู่ในพื้นที่เราทำงานทางการเกษตรนะครับทำงานทางการเพาะเลี้ยงปลานะครับฤดูการวางไข่ของปลามันเปลี่ยนแปลงไปไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฤดูการวางไข่ฤดูการเพาะปลูก
ค่ะ
หน้าน้ำมาขณะนี้เนี่ยนะครับอย่างเช่นขณะนี้ น้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งหมดเนี่ยเต็ม เกือบ 100% 100% 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีในบางอ่างนะเมื่อหมดหน้าฝนเนี่ยปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยน้ำในอ่างนี้จะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ
อืม
40-50% เท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับแล้วก็เพื่อจะอะไรเพื่อที่จะรอน้ำใหม่มานะครับ
อืม
น้ำใหม่มาคือฝนใหม่มาในปีต่อไปนะครับแล้วก็จะค่อยๆระบายออกแต่ว่าขณะนี้น้ำอยู่เต็มมากเลยเพราะฉะนั้นจะต้องใช้น้ำ
ค่ะ อืม
ให้ลดเหลือลงแค่ 40-50% ของอ่างเพื่อจะรอฝนใหม่ให้ได้
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าน้ำยังเต็มอยู่อย่างนี้ฝนมานะครับเมื่อฝนมาอีกมันต้องระบายแบบจากที่แล้วอีก นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับตัวในการจัดการอ่างเก็บน้ำในเรื่องของวิศวกรเองก็จะต้องทำแหละครับนะครับจะต้องมีการ
อืม ค่ะ
ขณะนี้เองเนี่ยกรมชลประทานเนี่ยก็บอกว่าให้เริ่มใช้น้ำได้แล้วให้ประชาชนเพาะปลูกนะในพื้นที่ที่ติดกับอ่างเก็บน้ำหรือว่ามีน้ำใช้สอยจากอ่างได้เนี่ยก็พยายามปลูกให้เต็มพื้นที่เพื่อจะใช้น้ำออกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพื่อที่จะรอเพื่อจะให้น้ำเนี่ยลดลงกว่าอ่างให้ปรับตัว
อืม
นะในการที่จะ รับฝนหน้าที่จะเข้ามาแล้วก็จะคิดว่าฝนเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
เขาก็มาของเขาแบบนี้นะครับแต่ถ้าจัดการน้ำให้ดีนะครับจัดการน้ำให้ดีกว่านี้นะครับมีการ
อืม ค่ะ อืม
นะครับว่าประเมิน ติดตามตลอดสถานการณ์แล้วก็ตั้งรับให้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเราสู้กับภัยน้ำท่วมได้เช่นขณะนี้
อืม
ความแห้งแล้งเริ่มเกิดขึ้นพื้นที่แล้งๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ใดที่ยังไม่ได้ขุดลอกคลอง
ค่ะ
ระบายนะครับเราต้องช่วยกันดูแลคูคลองรัฐบาลเองก็จะต้องมี
ค่ะ
เงินสนับสนุนให้
ค่ะ
ภาคประชาชนที่มีแรงงานมากกว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับปกติเขาจะมีการบำรุงรักษาคลองกันนะครับแต่ว่าคนเขาไม่พอหรอกครับ
อืม ค่ะ
นะครับแต่รัฐบาลจะต้อง support เรื่องพวกนี้นะครับ
งั้นแสดงว่าค่ะ
คลองใดก็แล้วแต่นะฮะที่จะเป็นคลองระบายน้ำสายใหญ่ๆหรือสายย่อยๆก็ตามในหมู่บ้านตรงนี้จะต้องมีการขุดลอกครับนะครับขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องมีการเตรียมซ้อมอพยพหนีภัยศูนย์อพยพใหม่อยู่ตรงไหนต้องปรับนะฮะศูนย์อพยพเดิมจะไปอยู่ในที่น้ำท่วมไม่ได้แล้วอพยพ 2-3 รอบไปอยู่ในที่น้ำท่วมเท่านั้นเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมงั้น
ต้องหาศูนย์อพยพ
ค่ะ
แล้วก็มีการซักซ้อมการ เตรียมพร้อมรับภัยต่างๆน่าจะมีข่าวพวกนี้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
แต่เหมือนกับ
งั้นแสดงว่าเราควรที่จะใช้บทเรียนจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเนี่ยค่ะเราควรที่จะนำมาเป็นบทเรียนแล้วก็ปรับแก้ไขหามาตรการรับมือกันให้ถูกต้อง
ใช่ ครับผม
นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ภาพข่าวต่างๆเนี่ยเราอาจารย์เองก็อยากจะมองเห็นนะครับอยากจะมองว่า
ค่ะ
หลังดูข่าวนะมีหมู่บ้านนี้หน่วยงานนี้เขาเริ่มมีการซ้อมภัยซ้อมหนีภัยน้ำอ๋อแล้วมีเขามีลักษณะบทเรียนการเรียนรู้เนี่ยบางพื้นที่ที่เป็นศูนย์อพยพเนี่ยเขาสามารถที่ทำกิจกรรมต่างๆทั้งทาง
อืม ค่ะ
จิตใจทำทางการฝึกอาชีพทางอะไรต่ออะไรเข้ามารวมกันนะสันทนาการต่างๆเนี่ยเขามีเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมีศูนย์ต้นแบบนะครับของการหลบภัยหลีกภัยเนี่ยแล้วก็
อืม
สามารถที่จะนำมาใช้ในศูนย์ต่อๆไปได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ค่ะนิดนึงนะคะอาจารย์คะโดยปกติแล้วเนี่ยปรากฏการณ์เอลนิโยหรือลานิโยที่แล้วแต่ใครจะเรียกเนี่ยมันจะสามารถที่จะเกิดขึ้นติดต่อกันไหมคะหรือว่านานๆทีจะเกิดครั้งหนึ่ง
ครับ ในความถี่ตรงนี้เนี่ยนะครับตามที่ได้เคยศึกษากันไว้ในทางโมเดลแบบหรือแบบจำลองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น
อืม
ถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด มีมากกว่าเมื่อก่อน นะครับมีมากกว่าเมื่อก่อน
อืม
แต่ก็บอกได้เป็นในเชิงโอกาสเท่านั้นนะครับหรือความน่าจะเกิดความน่าจะเป็น
ค่ะ อืม
ความน่าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ที่ข้อสำคัญก็คือว่าเรากำลังที่จะ พัฒนานะครับพัฒนา เครื่องมือในการที่จะตรวจวัด
อืม
หรือว่า จับ ในเรื่องของ ฝนนะครับว่ามันจะมาเมื่อใดพายุจะเข้ากี่ลูกในอนาคตขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยนะครับในส่วนของนักวิชาการและคณะทำงานต่างๆที่รัฐบาลตั้งขึ้นเนี่ยก็กำลังมีการผลักดันนะครับการที่จะปรับปรุงเครื่องมือซึ่งเครื่องมือเนี่ยเรามี
ค่ะ
เครื่องมือของกรมอุตุนิยมวิทยาปัจจุบันเนี่ยใช้มาแล้วประมาณสัก15 ปี
อ๋อ
15 ปี15 ปีก็ถือว่าเก่าแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือพวกนี้
ค่ะคุณภาพก็ เสื่อมไปตามเวลานะคะ
ครับ กำลังจะสั่งเพิ่
อา ค่ะ
มเข้ามาใหม่
ค่ะ
ในชุดใหม่ซึ่งสามารถที่จะ เตือนภัยได้ล่วงหน้าเป็นเวลาที่
อืม
นานกว่า7 วันเดือนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสาเหตุล่ะคะอาจารย์คะ
ก็กำลังสั่งซื้อกันอยู่ครับ
ค่ะแล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดอาจมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดถี่ขึ้นอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็ในเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนนี่แหละครับ
อืม
นะครับสาเหตุหลักๆก็คือมาจากมนุษย์เรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการใช้ทรัพยากรที่ผมเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับสาเหตุที่
อืม
ท้องฟ้ามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเคยได้ยินเด็ดดอกไม้กระทบถึงดวงดาวไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าดอกไม้มันดอกเล็กๆคงไม่มีปัญหาเราทิ้งพลาสติกเราใช้โฟมเราใช้ขวดพลาสติกเราใช้เม็ดพลาสติกกันเยอะเราใช้
อืม อืม ค่ะ
ปิโตรเลียมนะครับ กันอย่าง ตลอดเวลานะครับในการยุคพัฒนาอุตสาหกรรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นภูมิอากาศที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงอากาศแปรปรวนขนาดนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกไว้ว่าถ้ามนุษย์ในโลกของเราทุกคนหยุดการทำลายล้างโลกพร้อมๆกันนะครับประหยัดไฟฟ้า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่ทำลายโลกไม่ปล่อยสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอนไม่ปล่อย
อืม
สารต่างๆอากาศที่ทำให้อากาศเนี่ยมันแปรปรวนเนี่ยนะครับแต่ความร้อนมันหุ้มโลกอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าหยุดได้พร้อมกันณวันนี้เขาบอกว่าโลกก็ยังจะร้อนต่อไปเนี่ยอีก20 ปี
ค่ะ
แต่กว่าจะปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุลใหม่ของโลกได้
อา ค่ะ
คือแม้ว่าเราจะหยุดการทำลายโลกแล้วเนี่ยอีก20 ปีข้างหน้าครับ โลกมันถึงจะปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุลเดิมที่มันเคยเป็น นะครับ
ค่ะ ถ้าฟังจากที่อาจารย์ได้พูดมาแล้วจิตสำนึกนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะคะที่จะเริ่มต้นจากตัวเราในการที่จะช่วยร่วมกันรวมพลังกันจนสามารถที่จะร่วมหยุดใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นกันต่อไป นะคะ
ผมขอฝากไว้นิดเดียวครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราบอกจิตสำนึกเนี่ย
อืม
ในมหาวิทยาลัยเอง
ค่ะ
ในพื้นที่ที่ควรจะมีองค์ความรู้มากที่สุดเนี่ยถามว่าการใช้เม็ดพลาสติกทำขวดพลาสติกต่อวันเนี่ย
อืม
เยอะมากนะครับเราดื่มน้ำพลาสติกเราซื้อน้ำขวดพลาสติกอะไรเนี่ยแทนที่จะใช้น้ำที่มันที่เป็นกระบอกน้ำแล้วก็ turn นะครับคือใช้หมุนเวียนได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราแล้วก็เวลารับน้องใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรารับน้องกันเราใช้ถุงใช้อะไรฮะกล่องโฟมนะฮะ
อืม
แล้วก็พาไปอย่างเงี้ยคือไป เดินทางต่างจังหวัดอะไรก็ใช้กล่องโฟม
อืม
บรรจุข้าวทำไมเราไม่เปลี่ยนมาเป็น กล่องข้าวนะครับซึ่งใช้แล้วเวียนได้อันนี้แหละครับมันเป็นเรื่องย่อยๆเหมือนเราแจกของก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นจุดเล็กๆค่ะ
แจกของต่างๆใส่ถุงไปเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับที่มันถ้ามันเป็นข้าวเป็นห่อพลาสติกนี่ก็หรือว่ากล่องโฟมเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้
อืม
aware เราไม่ได้ซีเรียสกับมันจริงจัง
ค่ะ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้กันทุกสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีถ้าเกิดเราเริ่มต้นได้ดีเนี่ยนะครับช่วยกัน
อืม
ลดโลกร้อนนะวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็สังเกตจากตัวเราเริ่มต้นจากตัวเราเริ่มต้นจากจิตสำนึกของเราคิดว่าในวันนี้ข้างหน้าเราคงจะ
ค่ะ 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 อืม
ทุเลาเบาบางลงในเรื่องของปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะและถ้าหากว่าท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์แนะนำในเรื่องของมาตรการรับมือในภาคของระดับประเทศอย่างนี้ค่ะเพื่อที่จะรับมือกับปรากฏการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดในปีหน้าอาจารย์จะแนะนำยังไงบ้างคะถึงมาตรการดังกล่าว
ก็จะต้องมีความเตรียมพร้อมนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการซึ่งได้เขียนบอกเอาไว้แล้วว่า
อืม อืม
ขณะนี้นะครับภัยพิบัติลดลงเราจะต้องเริ่มกำลังฟื้นฟูแล้วขึ้นสู่ภาวะปกติจากจุดที่ปกติเนี่ยจนกระทั่งจุดที่จะเริ่มเตือนภัยใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นจุดที่โล่งว่างอยู่มันเป็นจุดที่มักจะไม่มีใครทำอะไรมันเป็นจุดที่เรามักจะไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องการแจกจ่ายข้าวของมันเป็นจุดซึ่งเราจะไปทำเรื่องอื่นแทน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเช่นทำเรื่องการเมืองทำเรื่องอย่างนู้นทำเรื่องนี้แต่เราไม่สนใจว่าณจุดปกติเนี่ยเราไม่เตรียมความพร้อมให้ดีไม่ว่าจะเตรียมพร้อมเรื่องคนเรื่องสภาพทางกายภาพเรื่องสถานที่เรื่องการตัดสินใจที่จะทำ
อืม ค่ะ
ประการหนึ่งประการใดในการที่จะเตรียมพร้อมรับภัยซึ่งเรามีประสบการณ์เดิมอยู่แล้วนะครับขอฝากว่านะครับในส่วนของบ้านเรือนบุคคลตัวเราเนี่ยนะครับจุดไหนที่น้ำเคยท่วมเนี่ยยกปลั๊กไฟขึ้นยกหม้อไฟหม้อแปลงไฟขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอย่าให้น้ำท่วม ไปถึงอีกครับลักษณะของพื้นที่ที่เคยท่วมเนี่ยนะครับ ตู้เตียงข้างล่างเนี่ยถ้ามีเป็นลิ้นชักนะครับเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
มีภาชนะอื่นใดใส่ของไว้ก่อน
อืม ค่ะ
สามารถยกออกไปได้ทั้งลัง
อืม
ทั้งตู้นะครับหรืออาจจะเป็นลังพลาสติกซึ่งอาจจะมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใส่แล้วก็ยกขึ้นทีเดียวไม่ต้องไป ยกทีละส่วนทีละชิ้นนะครับ
ค่ะ
ต้องปรับตัว
อืม
สามระดับอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วทั้งองค์กรระดับประเทศทั้งภายในรัฐบาลเองนะครับในระดับมหภาคต้องตัดสินใจนะครับมี
ค่ะ
ไอเดียทางวิชาการเยอะแยะมากมายทำวิจัยแล้วท่านให้ทุนเราทำเอง
อืม
แล้วก็บอกท่านไปแล้วเหลืออย่างเดียวท่านเป็นผู้บริหารท่านต้องกล้าช้อปปิ้งไอเดียนั้นมาตัดสินใจทำเพราะนักวิชาการตัดสินใจไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อา
เขาบอกทางเลือกแค่อย่างเดียวผู้บริหารเองผู้บริหารประเทศเองต้องตัดสินใจต้องช้อปปิ้งไอเดียนั้นแล้วลงมือทำครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นรองศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท ภักดีกุลนะคะคณบดีคณะทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะมาให้